การทำเกษตรเชิงเดี่ยวต้องอาศัยปัจจัยจากการสร้างผลผลิตจากภายนอกมาก วัตถุดิบที่จะนำมาใช้ในการเพาะปลูก จึงไม่สามารถกำหนดราคาเองได้ โดยราคาจะขึ้นอยู่กับกลไกทางตลาด การพัฒนาผลผลิตทั้งการใช้ปุ๋ย และการใช้ยาฆ่าแมลงจึงตามมาอย่างเลี่ยงไม่ได้ เมื่อผลผลิตออกไปสู่ผู้บริโภค จึงอาจเหลือสารตกค้างไม่ปลอดภัยต่อผู้บริโภค บนพื้นที่ 4 ไร่ของคุณประพันธ์ซาวบุญตัน ปลูกและขายลำไยในการดำรงชีพมาโดยตลอด แต่การปลูกพืชเชิงเดี่ยวบนพื้นที่ดินทำให้มีความเสี่ยงต่อการประกอบอาชีพ เนื่องจากราคาในแต่ละปีไม่คงที่ ที่สำคัญคือมีการปลูกลำไยในพื้นที่หลาย ๆ จังหวัดในเขตภาคเหนือทำให้ราคาลำไยในบางฤดูกาลตกต่ำค่ะ
อ๋อตอนแรกๆก็ทำแบบเล็กๆอะครับคือทำแบบ คือปลูกตามภาษาอย่าง ทำกล้าใช่ไหมเมื่อก่อนคือจะหว่านตามดินตามแปลงแล้วไม่ได้ใส่ถาดใส่ เพาะอย่างนี้ครับความรู้ยังไม่มีเนาะพอดีไปอบรมมา ก็ได้ความรู้ก็มาปรับเปลี่ยน ทำเป็นโรงเรือนทำอะไรคือการพวกเชื้อราเชื้ออะไร แล้วก็มีลำไยเป็นพืชไม้ผลก็มีปลูกพริก มะเขือทำปุ๋ยหมักน้ำหมักเองด้วยกรมส่งเสริมการเกษตรก็มาช่วยหลายอย่างอยู่ครับมาช่วยให้วิชาการก็อย่างที่ระบบน้ำเนาะเขามาให้ความรู้เรื่องระบบน้ำว่าควรปรับเปลี่ยนเรื่องระบบน้ำเมื่อก่อนก็ให้น้ำแบบใช้สายยางลาดเดี๋ยวนี้ก็เป็นสปริงเกอร์มั่งอะไรมั่งคืออันนี้เขาก็ช่วยเรื่องอุปกรณ์มาส่วนหนึ่งในทฤษฎีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยคือเขาสอนให้เราเป็นคนที่ว่าเป็นคนที่ประหยัดเนาะ มีอะไรปลูกไว้กินมั่งมีอะไรเราปลูกไว้เนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อไปหาเดินเข้าสวนปุ๊บเรามีอะไรก็เราก็เก็บไปกินได้
นอกเหนือจากการปลูกพืช ปลูกไม้ผลแล้ว คุณประพันธ์ได้นำความรู้ที่ได้รับจากการอบรม มาปรับใช้ทำปุ๋ยหมัก การทำไร่นาสวนผสม จนประสบความสำเร็จค่ะ เมื่อทำปุ๋ยหมักใช้เองโดยไม่ต้องพึ่งสารเคมี ไม่ใช้ยาฆ่าแมลง ดินก็ไม่เสื่อมโทรม ไม่มีสารตกค้างในผลผลิต และมีระบบน้ำสปริงเกอร์ สามารถบริหารจัดการน้ำในสวนได้ดีขึ้น ผลผลิตที่ได้ก็หลากหลายและมากขึ้น รายได้ก็ดีขึ้นตามมาอย่างต่อเนื่อง การน้อมนำแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับเปลี่ยนประยุกต์ใช้ทำให้คุณภาพชีวิตของคุณประพันธ์และครอบครัวดียิ่งขึ้นค่ะ